สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปทั้งหลายแหล่ครับมื้อนี้หนุ่มละมนคงไม่แน่อดทนล้นบ่ไหวครับเพราะว่าฝนตกเด้มื้อนี้ฝนตกแห้งครับครับแต่ว่าผมก็ พอดีไป นะครับไปเฮ็ดธุระแม่ก็ไปซ่อมรถเจ้าของนี่แหละขี่ซุมือหลายครับโอ้ยก็ยังหวาก็ยังว่า <laughs> ก็มื้อนี้ครับผมสิพาพ่อแม่พี่น้องครับมาเบิ่งในส่วนของ การอัปเดตรถเนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับในส่วนของโซนนี้ ที่เห็นอยู่นี่ทั้งหน้านี่ก็คือเอาไว้ส่งมอบเนาะเพื่อนเนาะ นึงเนี่ยนั่นก็สิมีพวกไททันขับซีแล้วก็พวก ตอนเดียวที่เป็นอีซูซุนะครับที่ เป็นตู้ทึบทรงสูงนะครับเนี่ยเป็นปียี่สิบขึ้นมาจนฮอดปียี่สิบสามนะครับเพื่อนก็ ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนรถส่วนนี้นะครับก็สิ รอส่งมอบเนาะเออก็เบิ่งเอาเนาะผู้ใดกำลังหาอยู่อ่า ก็เบิ่งเอาเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับรถตอนนี้ครับ รถตรงรถตู้นะครับรถ เก๋งนะครับ เนี่ยที่เห็นอยู่นี่ก็ หลายครับครับแต่ว่าอยู่ในโซนนี่เพิ่นยังเอาไว้เซาอยู่ยังไม่ได้ขายเนาะ เอามาที่นี่ผมสิพายาง เบิ่งในส่วนของ ข้างล่างนี่นะครับนี่ ข้างล่างเลยนะครับอันนี้ก็คือบางส่วนก็ยัง ถูกจองไปแล้วบางส่วนก็ยังมี ให้ซื้อให้ขายอยู่นะครับ เนี่ยจังเขาเห็นนี่แหละครับเบิ่งเอาผมก็ย่างลุยฝนเลยเอา มื้อนี้ก็เป็นวันที่สิบแปดสิงหาปีหกแปดเด้อครับพี่น้องพี่น้องครับเพราะว่า กับพยายามนะครับในส่วนของ การ อัปเดตนะครับในส่วนรถที่เข้ามานะครับไม่ว่าสิเป็น รถเก๋งพวกแอลติดปีสิบเก้า ยี่สิบจนฮอดยี่สิบสามสี่ก็มีเด้ หลายครับครับเนี่ยจังให้เอสเกียร์ธรรมดานะครับ ซึ่งตอนนี้ผมกับหัวแต่เข้ามาได้สองมือสามมือนี่เนาะ กะ ยังพอมีให้เลือกอยู่เด้ครับพ่อพี่น้องครับขันผู้ใดอยากได้ก็บอกมาเลยเด้อ เอา รถเก๋งน้อยกับพวกเอ่อ L ไอ L ติดแล้วก็ซิมี วีออหนึ่งจุดห้านะครับ วีออหนึ่งจุดห้าซึ่งเป็นปียี่สิบสอง ราคาประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน อันนี้ผมได้เฮ็ดคลิปแยกไว้ให้แล้วนะครับกลับไปเบิ่งเอานะครับ Xpander เข้ามาคันหนึ่งหนาไหมนะ หากผู้ใดอยากได้ก็เบิ่งเอานะผู้ใดอยากเด้อ อ่ามื้อนี้ผมก็ อาสา ลุยฝนแล้วครับมื้อนี้ <laughs> เออเฮ็ดเฮ็ดจังไดนะ กะอีซูซุนะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับซึ่งมันมีคันหนึ่งอยู่ ผมจำไม่ได้ว่าคันไหนมีสามคันนี่แหละเป็นตัวยกสูงเกียร์ออโต้ แล้วก็เป็น หนึ่งจุดเก้า นะครับ รถเป็นปียี่สิบนะครับแล้วก็ราคาเพิ่นห้าแสนสามหมื่นกับพันหนึ่งเนาะ ก็เบิ่งเอาในคลิปย้อนหลังของเมื่อวานเด้อ ส่วนวีออนครับนี่ ผมเฮ็ดเซตไว้อยู่สามคันสีขาวครับ เป็นแต่ไส้ฮักเพราะว่ารถเพิ่นใส่หน่อยเนาะนี่ นี่ งามหลาย มาที่นี่ในส่วนของ แคปสีขาวที่เห็นจากหนาหมูป่าหมูป่าอยู่เนี่ยนี่เด้อ หมูป่าเด้เนี่ย ก็สิเป็นนาสิเป็นตัว E เนาะ E หรือว่ามิดนั่นแหละครับเพราะว่าเป็นล้อแม็ก แล้วก็เพิ่นเข้ามาประมาณยี่สิบกว่าคันเนาะในส่วนของ กระบะ แคปแคลรี่บอยนะครับเป็นนาไม้หนาหมูป่า แล้วเป็นเกียร์ออโต้เด้ ไอ้ที่คุณบอกคุณแม่เห็นอยู่นี่เป็นเกียร์ออโต้นะครับสีขาวนี่ เดี๋ยวถาราคาเด้อราคาประพันมาอยู่ บัตรที่นี่กันนิดนึงคันนี้เป็น หนึ่งจุดแปด สปอร์ตนะครับนี่ บ่ฮันมีไผเป็นเจ้าของอยู่ห้ามห้ามมีผู้อยากได้นะครับ นี่เด้อเบิ่งเอาเด้อบัดนี้เด้อ ห้ามมีผู้อยากได้พูน รถเข้ามามื้อนี้ครับ แคป ยกสูงนะครับพ่วงสม เบื้องหน้านะสิเป็นปินนายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองแล้วนะครับเป็นคับซี พุ่นละเบื้องเอาพุ่นอะ แคมรี่วีออดพุ่นอะเขามาหลายครับครับมิวเอ็ก ก็มาเลยไปนี่ก็มีคือกันครับในส่วนของรถที่เพิ่งเขามาเมื่อนี้ครับก็อัปเดตให้ นะครับพ่อพี่น้องได้ มานั่งส้มกันหากำลังหารถอยู่ เอาไปใส่อยู่ให้อยู่สวนอยู่ในอยู่หน้า นะครับเอาไปใส่ในชีวิตประจำวันก็ นี่แหละครับ บุ้ยหน้าฝนเนาะเฮ็ดจังไดได้ก็ต้องลุยฝนล่ะครับ <laughs> เอามาที่นี่ในส่วนของซ่อนนี้ครับสิเป็นรถเพิ่น จังไอ้สีฟ้าๆที่เห็นอยู่นี่ นะครับสีฟ้าที่เห็นอยู่นี่ผมบอกเลยว่าราคาดีบ่ถึงห้าแสน เป็นสีประตูหน้าไม้หรือเกียร์ออโต้ นะครับอ่านี่ก็แคปเกียร์ออโต้ถ่าเด้อถ่าราคาออกเดี๋ยวผมสิอัปเดตให้ มาที่นี่ในส่วนของ นารอปีสิบเก้านะครับสิบเก้าจุดยี่สิบนี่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  คันนี้ไม่แสนสองขายอยู่สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเด้อเลื่อมไรเด้คันคันไหนมีราคาบอกรถ หกแปด ห้าสี่นี่คันนี้มีแค่รีบอยพร้อม ไม่แสนสองหนึ่งเอาไปโหลด หนึ่งสามเจ็ดคันนี้ นะครับทะเบียนหก แปดหกห้า นะครับไม่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน เกียร์ธรรมดาเด้คันสีบอลเงินเนี่ยเกียร์ธรรมดาคันนี้สามแปดเก้าครับเพราะว่าเลขไม่เพิ่นต่ำนะเลขไม่ก็ต่ำกว่าแสนห้านะคันนี้หัวตะเขามา บ่ทันมีราคาดิ มาที่นี่ขามาฟังนี่จักหน่อยหนึ่ง ก็สิเป็นแคปนะครับเกียร์ธรรมดาโฟวิว นะครับโฟวิวเขามาหลายนี่โฟวิว นี่เขามาหลายคันคันผู้ใดอยากได้ก็บอกนุ่มน้ำมันต์โคไม่แน่รถเดี๋ยวผมสิเบิ้งรถไว้ให้ครับ เอาคันนี้มีราคาแล้วนะครับคันนี้ไม่อยู่แค่ แสนกับเจ็ดพันครับแสนกับเจ็ดพันขายอยู่สามแปดเก้านะครับสามแปดเก้านี่เด้อคันนี้เด้อ มีแครีบอยสีบอลเงินพร้อมนะครับคันนี้ก็อยู่ในกลุ่มของ คันสีขาวให้เข้าใจว่าเป็นเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้นะครับคันนี้เด้อ ยังบ่ทันมีราคา คันนี้เพิ่นหัวแต่เข้ามาคือกันก็เป็นเกียร์ธรรมดา ยังบ่ทันหูสเปคนะครับก็เบิ่งกันไปเนาะเบิ่งเพิ่นๆไปซะก่อน ถ้ามีผู้อยากได้เนี่ยตั้งเสียมี อ่า เอฟ ซี ปัญหามาอยู่ว่าขันบ่มีเคลลี่บอยมีบอนี่มีสองคันนี่สองแปดห้าหก เป็นนาหมูป่าแล้วเดี๋ยวคันอยากได้ก็ทักมาแล้วกันเนาะผมเบิ่งราคาให้เนี่ยสองคัน หกสามแปดเนี่ยเดี๋ยวเบิ่งราคาให้เด้อเอาขามาฟังนี่ครับ ขามาฟังนี่ในส่วนของ นี่ ตอนเดียวนะครับหนาไม่หนาหมูป่าแล้วนะครับมีหลังคา นะครับบ่สูงหลังคาบ่สูงอาสีว่าหลังคาเสมอเก๋งก็ได้นะมีผ้าใบ อยู่ด้านข้างให้กะรถเข้ามามื้อนี้ครับกะถาราคาต่อไปเนาะ ถ้าอยากได้ก็แจ้งความประสงค์มาโลดบ่ต้องคิดหลายนะครับบ่ต้องคิดหลายนะครับ นี่จังสิโอ้ย เบิ่งเอานี่ น่ะ เนี่ยหัวตะเข่ามา หน้าหมูป่า แล้วครับแล้วก็เป็นตอนเดียวหลังคาสูงมีผ้าใบคางนะครับถ้าเอาไปขนค้นขนผักขนหญ้าไปขายล็อกโคยังมีอยู่เด้อล็อกโคสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ สองจุดแปด ขับสอง เหลืออยู่สามคัน นะครับนี่ นี่สามคันเด้อห้ามผู้ใดอยากได้ก็บอกแล้วกันเนาะ นี่เบิ่งเอาพี่น้องไง พูดอะ เอา บัดที่นี้ในส่วนของ เอ่อหนาล้อหรือหนาปีสิบเก้านี่มีอีกคันหนึ่งไม่แสนสองขายอยู่สามแสนแปดหมื่นเก้าพันนะครับบ่มีแวตอเดอร์เสียค่าโอนสองพันเจ็ดร้อยบาทก็สำมันละครับเอาไปรูดนะครับ พี่ละเนอร์นะครับพี่ละเนอร์เอาจักหน่อยหนึ่งเอาจักหน่อย หนาไม่แล้วนี่พี่ละเนอร์งามหลายนี่เบิ่งเอาโลด เป็นปีไม่แล้วน่าจะเป็นปียี่สิบสามนะเบิ่งหนาเพื่อนแล้วนะสี่ประตูเกียร์ออโต้แน่นอนนี่ นี่กำลังเข้ามาหลายนะครับกำลังเข้ามาหลาย เอาอีกขั้นหนึ่งในส่วนของแคปเกียร์ธรรมดานะครับหนารอ กับปีสิบเก้าแล้วครับ คันนี้ไม่แสนสี่หมื่นครับขายอยู่สามแสนแปดหมื่นกว่าพันครับ เอาไปโลดนี่ หกแปดหกสี่งามครับ คันนี้หัวจะเข้ามา อ่าคันนี้เป็น หนาหมูป่าแล้วนะครับแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับแต่ว่าสเปคบ้านหูใครอยากได้ทักมา ซ้ำนั่นแหละครับ ครับซีครับซีครับมีอยู่คันหนึ่งเป็นป้ายฟ้าแสดงว่าเป็นจดผู้โดยสารนะครับแสดงว่าข้างหลัง แคลรี่บอยเพื่อนมีมองนางพร้อมเออนะตรงประเด็นเลยตรงกับสเปครถเอ้าฟังนี่ครับหกแปดสามเก้าก็เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ไม่แสนสี่หมื่นเก้าพันขายอยู่สามแสนแปดหมื่นเก้าพันครับ สุขันนี่ได้ผ่านการพิจารณาและการตรวจสอบจาก inspector เรียบร้อยนะครับพร้อมใส่งานเลย นะครับผมบอกเลยสภาพเกรดเอแน่นอนเอ้า คันต่อมาจะเป็นหกเก้าศูนย์หนึ่ง เป็นเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้ไม่แสนกับแปดพันขายอยู่สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นี่ครับงามๆเลยมีเคลลี่บอยพร้อม อุ้ยผมกับจะแม่นมันเนาะคือ <laughs> เอาคันนี้มาใหม่สี่ประตูเกียร์ยังบ่ได้เกียร์ธรรมดาเลยนี่ เป็นรถผู้โดยสารนี่สองหนึ่งสามสาม ห้าผู้โดยหาอยู่ อันนี้เขามาใหม่แล้วนี่เขามาใหม่บ่ให้มีราคา บ่ให้มีราคา เนี่ยสีฟ้านี่ครับไม่เลขไม่หน่อยๆบ่ถึง แสนขายอยู่บ่เกิน ผมตีไว้อยู่ประมาณห้าแสนเอ้ยสี่สี่แสนเก้าเก้าสินะเออ คันนี้ก็มีราคาแล้วไม่อยู่แสนแปดครับคันนี้ขายอยู่สามแสนหกหมื่นเก้าพันครับคันนี้ถือกระมูเด้ นี่หกแปดสี่เจ็ดนี่ งามอยู่งามอยู่งามอยู่ อ่ะในกลุ่มของตอนเดียวครับตอนเดียวที่เป็น คาโกบ็อกทรงสูงของค่ายโตโยต้ารีโว ผู้ใดได้คันนี้ทักมาเด้อนี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งนะครับ แล้วก็อีซูซูหนึ่งจุดเก้านะครับห้าสี่สองแปดยังเสียครับ ยังมีให้เลือกอยู่บ่หลายคันแล้ว นะเอา ย่างไปอีกสักล็อกสองล็อกครับพี่น้องครับ ปาดไฟก็ได้เนาะป่านเฮ็ดให้เฮ็ดนะ <laughs> นี่แหละก็คือสายยาหนุ่มหนุ่มคนบ้านนาก็คือคนบ้านนาเนาะคนเฮ็ดเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าแหละครับ แต่ว่าอาชีพใหญ่เติบโตได้ใหญ่มากอะมาขายรถนี่แหละครับเอ้าถ้าโกบอกเซ็ตนี่ผมเฮ็ดราคาไว้ให้แล้ว นะครับผมเฮ็ดราคาเฮ็ดคลิปไปให้แล้วนะครับถ้าผู้ใดอยากได้นะครับในส่วนของเนี่ย เจ้าตัวเจ็ดแปดแปดห้าเนี่ยเปิดคางเปิดท้ายได้เบิดเลย นะครับเป็นหนาไม้พร้อม ราคาไปเบิ่งในคลิปเอาครับเพราะว่าผม เฮ็ดไว้เออสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันนี่ขั้นนี่ สามสามสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันไม่เจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน โอ้คักเอาไปรูด นะครับเอาไปใส่รูดครับ นี่หลายขั้นคัก เอาวันที่นี่ขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ย ในส่วนของสีฟ้าที่เขาเห็นนี่นี่ นะครับเห็นอยู่นี่นะครับเพิ่นเฮ็ดโปรโมชั่นอยู่ราคาบ่ถึงห้าแสนนะครับ ที่แรกเพิ่นเปิดมาห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ประมาณนี้ ตอนนี้เหลืออยู่บ่ถึงห้าแสนแล้วเดี๋ยวคุยเรียกได้กระทักมาแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมเบิ่งไว้ให้ในส่วนของ สี่ประตูเตี้ยเกียร์ออโต้นะครับที่เป็นสีฟ้าอย่างเดียวเด้อ ที่เป็นสีฟ้าอย่างเดียวที่เป็นสติกเกอร์สีฟ้าอย่างเดียวเลย นะครับ นี่ ถ้า คุณพ่อคุณแม่เบิ่งแล้วโอ้ยอยากได้หาไว้จะขั้นนี่นะหนุ่มสิบอกโลดเด้อครับบ่ต้องเกรงใจครับบ่ต้องเกรงใจ คนกันเองบ่ต้องเกรงใจใครนะครับ บ่เป็นคนศรีสะเกษเด้เป็นคนหนองบัว โอ้ย ก็จังเบิ่งเอารถให้หมู่เจ้าหลายครับเพราะว่าผมกับ เนื่องด้วยเป็นคนสาธารณะครับพี่น้องครับเห็นว่าผมไปพูดไปพี่ไปบริษัทนั่นบริษัทนี่ก็เนื่องด้วยว่า เพิ่นก็อยากเห็นมุมมองความคิดแล้วก็เฮ็ดตลาดให้เขาเจ้าเนาะ ก็ แต่ละหม่องก็บ่คือกันนะครับแต่ละหม่องก็บ่คือกัน แต่หม่องที่ ที่ผมเห็นว่านะครับเฮาซื้อแล้วบ่ แพงเกินไปบ่ได้เอาเสียเปรียบเกินไปก็หม่องนี้แหละครับ หม่องนี้แหละอาคาเน่เฮานี่แหละครับก็ เป็นราคาที่ฟังได้ นะครับราคาที่เพิ่นเปิดมาเพิ่นก็ รับผิดชอบแวตเบิดเลยเฮาก็บ่ต้องไป พะวงหลายในเรื่องของค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเนาะในส่วนของการซื้อรถแต่ละคัน เสียสิเก็บเงินได้เติบได้ใหญ่มากเนาะเสียสิได้กำไรมากหาคู่พวกคุณแม่ก็ได้ หาลางคนก็ขายอ้อยขาย มันสองปีสามปีห้าคนเป็นสิบปีเศร้าปีเพื่อสิได้รถแต่ละคัน โว้ยเดี๋ยวมันทุกข์เป็นยากเนาะฮะ <laughs> เอา บานสไลด์ครับบานสไลด์ห้าผู้ดีผู้อยากได้เนาะในส่วนของ อีซูซูบานสไลด์คันนี้ผมเคยเฮ็ดคลิปสั้นๆไว้ให้อยู่ หาราคาเด้อเป็นเครื่อง สามพัน ได้หายากมากๆสองหนึ่งสองสามนะครับสองหนึ่งสองสาม หาโลดนะครับผู้ใดได้ทักมาเด้อคันนี่ เบิ่งเอานี่สองหนึ่งสองสาม คันนั้นเพิ่นติดจองแล้วนะครับเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า มาที่นี่ในส่วนของหนาไม้ที่เป็นเกียร์ออโต้ ก็คือ Prerunner นะครับปีใหม่ๆแล้วก็คือปียี่สิบขึ้นมา ผมได้เฮ็ดคลิปแยกไว้อยู่ในสามคันนี่เบิ่งเอารถ นะครับ เบิ่งเอารถ นะครับเบิ่งเอาเบิ่งเอา ไปย้อนเบิ่งในส่วนของคลิปเด้อท่านผู้ใดเป็น เอฟ ซี อยู่ก็สิหูอยู่ว่ามันเด้งขึ้นมานะครับ นี่ก็สี่ประตูเกียร์ธรรมดา เป็นปีใหม่แล้วนะครับอ่าผมเคยคลิปไว้อยู่สามคันไปเบิ่งเอาเลขไม่สี่หมื่นหกหมื่นแปดหมื่นว่าไป ขายราคาดีพร้อม นะครับราคาเพิ่นดีผมบอกเลย ราคาบ่ได้เอาเปรียบเท่าไหร่นะครับผมบอกสั้นละเพราะว่าบ่มีแวตเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เขาก็ไปเสียค่าโอนเอา สองพันเจ็ดร้อย เตืองพี่น้องไงถือที่สุดแล้วตั้งแต่ไปเฮ็ดมานี่ ฮ่าฮ่า โอ้ เบิ่งเอาบ่ด่ะ คิดฮอดหน้าเด้อป่านนี้บ่มันอีปู่บ่กัดเข่าข่อยตายบ่ล่ะบ่ฮึ <laughs> เออเอาเฮ็ดจังไดได้ครับหน้าที่ ก็นำเสนอรถให้พ่อพี่น้องได้มีโอกาสนะครับได้ เห็นสองทางว่าโอ้รถดีๆเขาจะออกมาจากนี่ตัวไปขายให้กูเนี่ยสิได้สินะสิเข้าใจว่าอ๋ออ๋ออ๋อนะ เนี่ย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 งามๆบางทีคุณพ่อคุณแม่ ไปตกมือเฮานี่จะว่าเท่าไหร่แล้วคุณบวกไปอ่ะนะครับ ก็แล้วแต่เพิ่นละว่ามันคือธุรกิจเนาะเนี่ย ยกสูงเกี่ยวออโต้งามๆแกแอลติดงามๆจังสิครับ นี่ หาเอาครับ คันอยากได้ก็จังว่าล่ะคือยังว่าผมว่าล่ะบอกว่ารถ หนุ่มเอ้ยเบิ่งให้พ่อให้แม่เนี่ยเบิ่งให้อ้ายให้ไส้เนี่ยเบิ่งให้หนูเนี่ยจ้า เบิ่งให้ผมเนี่ยครับเนี่ยผมเฮ็ดอาชีพนี่ผม มีเงินเท่านี้เท่านั้นผมจะได้รุ่นใดก็ว่ามาแล้วครับจังเสีย สี่ประตูเกียร์ธรรมดา อย่างงามๆสิครับงามอีหลีบ่ได้วอเล่น ไปเบิ่งคลิปเอารถที่ผมเฮ็ดไว้ให้ สามคันงามคัก ไม่หน่อยๆครับไม่หน่อยๆแล้วก็ หมายถึงว่าระยะยาวเฮาใส่ต่อไปเฮาก็บ่ต้องพะวงเรื่องของการ ความเสื่อมสภาพของเครื่องยนต์ ตัวรถนะเพิ่นเป็นจังไดเฮาก็บ่ต้องพะวงแหมครับความหมายผม ก็คือพยายามนะครับ สื่อสารออกไปทาง นี่แหละครับทั้ง YouTube เนี่ยทั้งช่องทางอื่นๆเนี่ยที่เป็นออนไลน์ ให้คุณพ่อคุณแม่ได้เห็นว่า รถที่เขาจำหน่ายอยู่ใน ประเทศเฮานี่มันเอามาจากไสรถมันคือหลายเท่นะความหมายผู้เจ้าก็ที่รู้ว่าอ๋อ ไอ้นี่ไอ้หนุ่มน้ำมนต์บอกอยู่เด้ว่าอ๋ออ๋ออ๋อเราอยู่มองนี่นี่ไปเฮกบังหน้านี่ รถจอด ซาบลาบอยู่นี่ จะแม่นหลาย <laughs> ซื้อนะมุมน้ำมันเนี่ยค่อยบ่ได้ต้องเสียเวทว่าสั่น มีเด้คุณพ่อคุณแม่บอกว่าโอ้ยเจ้ากระไดขอบคุณหลายๆเด้อว่ะ <laughs> ผมกับนะครับ ค่าความซ้ำอีหยังนี่แหละซ้ำมันเถาะ ที่ไปรูดนะครับ ก็ด้วยความรักในอาชีพเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็เลย บ่ได้ซีเรียสหรอกครับเฮาก็ เฮ็ดกันไปเรื่อยๆนะครับนำเสนอคุณพ่อคุณแม่ไปเรื่อยๆพ่อพี่น้องเฮาเนี่ยอีซูซุเนี่ย กำลังเข้ามาหลายเลย หนึ่งจุดเก้า ทั้งเคลีบอยทั้งเคลีบอยนะครับ หลายพูดนะครับหลายพูด แท็กซี่ว่าจังใด <laughs> ในส่วนของตอนเดียวนะครับนี่เห็นบ่ ให้เลือกตั้งเยอะแยะเลยบ่ว่าสิเป็นอีซูซุกับโตโยต้าเพราะส่วนมากรถเซา ในระบบเมืองไทยก็สิเป็นค่ายหลักๆก็คืออีซู แล้วก็โตโยต้าเป็นหลักนะครับในส่วนของ รถทุก segment เลยเนี่ยคันนี้เพิ่น เพิ่นจองไปแล้วเสียดายครับนี่เอาไปรูดนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปเนาะพี่น้องเอ้ยก็ย่างตากฝนนี่แหละครับ เพื่อที่ใส่คุณพ่อคุณแม่นะครับได้เห็น ว่า มื้อนี้นะครับรถมันขอมาหลายปันไดแล้วก็ รถที่เขาหาอยู่นี่มันตรงสเปคเขาบออยากได้คันไหน หรืออยากได้รุ่นไหนบอกนุ่นละมุนโคบหน้ามานะครับผมสิได้เบิ่งไว้ให้ในส่วนของรถ ที่คุณพ่อคุณแม่อยากได้นะครับ นั่นแหละก็คือเป็นเนื้อหาของคำว่า รถหมดสัญญาเช่านะครับซึ่งผมกับอยู่มองนี่นะครับ ต้นน้ำของรถมือสองนะครับผู้เด็กได้คันไหนทักมามีงบเท่าไหร่บอกมา เออเดี๋ยวผมเบิ่งดูแลให้ในส่วนของ รถงามๆให้คุณพ่อคุณแม่เอาไปใส่เนาะกะซ้ำนี้แหละครับมื้อนี้ ตกแห้งแล้วเดี๋ยวสีออกไปได้มันสิท่วม น้ำสิท่วมแล้ว <laughs> โอเคเลยพี่น้องเด้อผู้อยากได้คันไหนทักมานะครับตามที่ผมบอกเปิดเขาอยู่ข้างหน้าทักมาโหลดสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ